สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำแหน่งหนึ่งในราชการไทยที่น่าสนใจมาก นักพัฒนาการกีฬาครับ เรามีข้อมูลมาจากเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง รหัส 3807 นะครับ ซึ่งเป็นเหมือน guideline ของตำแหน่งนี้เลย เราจะมาเจาะลึกกันดูว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยงานหลักๆ ของตำแหน่งนี้คืออะไร แล้วก็สำคัญยังไงกับการพัฒนากีฬาบ้านเราบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เอกสารนี้ให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลยคือปฏิบัติการไปจนถึงระดับผู้เชี่ยวชาญ หน้าที่หลักๆก็คือ ขับเคลื่อนการพัฒนาทั้งตัวกีฬา นันทนาการ โครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่วิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็การพัฒนานักกีฬา บุคลากร คือแบบว่ากว้างมากค่ะ
ครับ น่าสนใจ งั้นเรามาดูภาพรวมกันก่อน ตำแหน่งนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว นักพัฒนาการกีฬา เป็นสายงานวิชาการ มีหลายระดับเลย ตั้งแต่ปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ ไปจนถึงเชี่ยวชาญ เส้นทางค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วลักษณะงานในแต่ละระดับนี้มันต่างกันยังไงครับ เหมือนเป็นการไต่ระดับความรับผิดชอบขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ จะเห็นว่าความรับผิดชอบมันจะค่อยๆ เพิ่มขึ้น อย่างระดับปฏิบัติการก็จะเน้นงานพื้นฐานก่อน เป็นเหมือนผู้ช่วย รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์เบื้องต้นเพื่อไปสนับสนุนการวางแผน เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญสำรวจจัดเก็บสถิติ แล้วก็ประสานงานเบื้องต้นค่ะ
อ๋อ ครับครับ พอขยับขึ้นมาเป็นระดับชำนาญการนี่คงต้องเริ่มคิดเองทำเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ระดับชำนาญการต้องลงลึกขึ้นแล้ว คือต้องสามารถศึกษาวิเคราะห์วิจัย หรือจัดการข้อมูลสารสนเทศได้เอง เพื่อเอาไปใช้ในการวางแผน หรือกำหนดหลักเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ ต้องสร้างเครื่องมือหรือพัฒนาคู่มือ เอกสารวิชาการได้เองด้วย รวมถึงวางแผนโครงการติดตามประเมินผล แล้วก็ให้คำปรึกษาหน่วยงานอื่นได้แล้วค่ะ
แสดงว่ายิ่งระดับสูงขึ้น ความคาดหวังก็จะยิ่งเน้นไปที่ภาพใหญ่ การสร้างสรรค์มากขึ้น อย่างระดับชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญนี่ คือระดับที่ต้องวางกลยุทธ์หรือกำหนดนโยบายเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ระดับชำนาญการพิเศษนี่ต้องสามารถสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดกลยุทธ์ มาตรฐาน หรืออาจจะต้องถึงขั้นพัฒนานวัตกรรม ต้องดูแลโครงการที่สำคัญสำคัญที่ซับซ้อน แล้วก็ให้คำปรึกษาในปัญหาที่ยากๆ ส่วนระดับเชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นระดับสูงสุด อันนี้คือการกำหนดทิศทางระดับชาติเลยค่ะ ทั้งนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรฐานต่างๆ ต้องริเริ่มองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือนวัตกรรม กำกับดูแลแผนงานใหญ่ๆ เชิงยุทธศาสตร์ แล้วก็ให้คำปรึกษาภาพรวมของประเทศได้เลย
โหฟังดูแล้วไม่ใช่งานง่าย ๆ เลยนะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่หลากหลายมากๆเลย
แน่นอนค่ะ นอกจากความรู้เฉพาะทาง เช่นพลศึกษา วิทยาศาสตร์การกีฬา นันทนาการ การจัดการกีฬาพวกนี้แล้ว ก็ยังต้องรู้เรื่องกฎหมาย ระเบียบราชการ การบริหารจัดการ การวางแผนงบประมาณด้วยค่ะอ้อแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจคือ มีระบุถึงความรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ
ตรงนี้น่าสนใจครับ การเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในงานพัฒนาการกีฬา มันจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างครับ อาจจะหมายถึงการส่งเสริมกีฬาพื้นฐาน หรือการพัฒนาแบบยั่งยืน หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ อาจจะหมายถึงการเน้นพัฒนาที่เข้าถึงได้ทุกคน ไม่ใช่แค่กีฬาเพื่อความเป็นเลิศที่ต้องใช้งบสูงๆอย่างเดียว แต่อาจจะรวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาในชุมชน การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า หรือการสร้างความเข้มแข็งจากฐานราก อันนี้ก็สอดคล้องกับหลักปรัชญานะคะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากความรู้แล้ว ทักษะที่จำเป็นก็ดูจะรอบด้านเหมือนกันนะครับ ทั้งบริหารข้อมูล คอมพิวเตอร์ ประสานงาน บริหารโครงการ ไปจนถึงการสื่อสาร ทั้งนำเสนอสรุปความ เขียนรายงาน คือครบเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือสมรรถนะหลักๆ ของข้าราชการ เช่น การมุ่งผลสัมฤทธิ์ การบริการที่ดี ความซื่อสัตย์ การทำงานเป็นทีม รวมถึงสมรรถนะเฉพาะทาง เช่น การคิดวิเคราะห์ ความเชี่ยวชาญในงาน การประยุกต์ใช้ความรู้ และความละเอียดรอบคอบค่ะ
แล้วใครบ้างครับที่จะเข้ามาในสายงานนี้ได้ ต้องมีคุณสมบัติเฉพาะอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
หลักๆ เลยก็คือต้องจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ เช่นพละศึกษา วิทยาศาสตร์การกีฬา นันทนาการ หรือสาขาอื่นๆ ตามที่กพหรือองค์กรกลางอื่นๆ อย่างกคศ หรือกอบตเขากำหนดไว้นะคะ ส่วนการจะเลื่อนระดับสูงขึ้นไป เช่น จากปฏิบัติการไปชำนาญการ ก็ต้องมีประสบการณ์ทำงานตามเกณฑ์อย่างน้อย 6 ปี หรือเทียบเท่าตามที่กำหนดค่ะ
สรุปแล้วตำแหน่งนักพัฒนาการกีฬานี่มีความสำคัญแล้วก็ต้องใช้ทักษะหลากหลายจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่งานพื้นฐานเก็บข้อมูลไปจนถึงการวางยุทธศาสตร์ชาติเลย ถือเป็นกลไกสำคัญมาก ๆ ในการขับเคลื่อนวงการกีฬา แล้วก็สุขภาพของคนไทย
ใช่เลยค่ะ บทบาทนี้ครอบคลุมตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพประชาชน ผ่านกิจกรรมกีฬา นันทนาการ ไปจนถึงการสร้างความเป็นเลิศทางการกีฬาเพื่อชื่อเสียงประเทศเลย เป็นงานที่ต้องมีทั้งความรู้เฉพาะทาง ทักษะการจัดการ แล้วก็วิสัยทัศน์จริง ๆ ค่ะ
พอเห็นขอบเขตงานที่กว้าง แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองไปตามระดับแบบนี้ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่เทรนด์กีฬา เทคโนโลยี หรือแม้แต่มุมมองสังคม มันเปลี่ยนไปเร็วมาก บทบาทและทักษะของนักพัฒนาการกีฬาในอนาคตเนี่ยจะต้องปรับตัวหรือเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างไหม เพื่อให้ยังสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ